ก็วันนี้นะคะเรามารับน้องบาสกลับบ้านเนาะก็ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วก็นอนโรงพยาบาลได้สามคืน
ครับผม
ใช่ไหมคะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็เริ่มดีขึ้นกว่าช่วงแรกเลยครับได้รับการรักษาที่ดีและถูกวิธีเลย
ค่ะ ตอนนี้ที่ว่าตอนแรกก็คือปวดแล้วก็ชาที่ปลาย
ที่
ปลายนิ้วดีขึ้นไหมคะ
อ่าเริ่มพอขยับขึ้นได้แล้วครับ
ชาขึ้นได้แล้วยังมีชาอยู่ไหมคะ
ยังยังชาชาอยู่ครับ
มีชาอยู่ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
อันนี้
ก็คือคุณหมอเขาผ่าตัดเข้าไปใส่เหล็กเข้าไปที่กระดูกหักนะคะ ก็คือน้องมีปัญหาก็คือกระดูกแขนข้างซ้ายหักกับเส้นประสาทได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรารับกลับบ้านแล้ว
ครับ
ต้องขอบคุณคุณน้องฟ้าแล้วก็คุณหมอปลาอย่างสูงนะคะ
ขอบคุณพี่หมอเกตต่างหากที่เมตตาน้อง
ค่ะ
อันเนี้ยพี่หมอเกตเป็นคนที่ดูแลค่าใช้จ่ายนะคะ คนนี้เป็นคนดูแลรับผิดชอบตรงจุดนี้หมดเลยนะคะ
น้องดูหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ
มากมากพร้อมรบพร้อมสู้แล้วนะลูกเนาะออกไปเผชิญ
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าปกติแล้วอ่ะที่ที่คุยกับน้องก็คือจะมีปัญหา
โลกภายนอกแล้ว
มีความเครียดความวิตกกังวลแล้วก็ยังมีระแวงอยู่บ้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
มีอีกคนหนึ่งที่จะพามารอแป๊บหนึ่ง
ว่าในสภาพทางจิตใจยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าโชคดีว่าได้รับกำลังใจจากทุกฝ่าย ทั้งคุณน้ำฟ้าทั้งคุณหมอปลาแล้วก็ทีมงานทนายทุกท่านนะคะ แล้วก็จากประชาชนทุกคนเลยนะคะอยากบอกว่าต้องอาจจะต้องประเมินสภาพจิตใจ
อีกหนึ่งกำลังใจที่นั่งรออยู่ตลอด
สภาพจิตใจของน้องเพิ่มเติมด้วย
อีกหนึ่งกำลังใจที่นั่งรออยู่ตลอด
อีกหนึ่งกำลังใจ
อันนี้
กอดลูกหน่อยเร็ว
คุณแม่นะครับ คุณแม่ของน้องบาส
คุณแม่น้องบาสค่ะ
ใช่ คุณแม่น้องบาสเขาเหลือสองคนแม่ลูก เหลือกันสองคนแม่ลูก บาสเครียดจริงๆนะผมงอกทั้งแถบเลยอะ
เครียดเครียดเพราะว่า เพราะว่าเขาได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจด้วยนะทั้งร่างกายและจิตใจ
มันตอนเรียน
ก็จะมีปัญหาทางสภาวะจิตใจนิดนึง
คนนี้เป็นห่วงก็เลยไปรับคนที่เป็นห่วงหนูมากมาเขารักหนูมากนะ แล้วก็เป็นห่วงหนูมากด้วย ร้องไห้ตลอดทาง สู้ๆ มีคนห่วงต้องสองคนแล้วเนี่ย <laughs> เจ้านี่อึดเนาะ ขนาดนี้ยังแบบก้มหลบสายตาที่เรารู้เลยคืออยากจะร้องแต่ไม่ยอมร้อง
ครับ
ปลอดภัยแล้วค่ะ
โอ้น้องผมหงอกขึ้นเต็มเลยพี่หมอเกศ
ใช่ใช่เครียดไงเครียด
เนี่ยอยากให้มาดูไลน์เนี่ยแบบนี่อายุยี่สิบเอ็ดเองนะสิงหากันยาตุลาเพิ่งจะยี่สิบเอ็ดได้สอง
ข้างเนี้ย
อืม
เดือน
ข้างนี้ข้างนี้เยอะ
ยี่สิบเอ็ด
เยอะไหมคะข้างนู้นเยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะมาก
ข้างนี้ก็เยอะ
เครียดเครียด
ยี่สิบเอ็ดได้สองเดือนน่ะ
อืม
น้องเขาเครียดใช่ไหมพอกันเลย B หนึ่ง B สองอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้ห่วงอยากจะมาดูแลน้องด้วยช่วยกับเจ้าจิ๊บด้วยอะไรเงี้ย ดีมีกำลังใจเยอะๆลูกเขาอยากดูแลลูกเขาตอนที่เขาเจ็บปวดมากเลยอยู่ใกล้ๆกันจะได้มีอะไรปรึกษาได้คุยกันลูก
ครับ
เบื่อเตียงอย่างนี้ยังอยากนอนเตียงธรรมดายัง
ครับ
นี่ถือว่าห้องพิเศษที่โอเคมากนะเนี่ย ดีเลยอ่ะ
ใช่แล้วที่นี่ดีนะคะ แล้วก็เขาก็ดูแลดีนะคะ
ใช่
โรงพยาบาลจอมเกล้าพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ค่ะค่ะ จอมเก้า
ต้องขอขอบ